นี่คือผม ไม่อยากจะ rebirth เลย คือสิ่งที่ผมทำมาทั้งหมดอะมันดีนะ แต่ว่าผมก็ทำทุกอย่างจนครบแล้วอะมีเงินก็แสนแล้ว แสนแล้ว เพื่อ rebirth ก็ต้องใช้แสนบาทเนี่ยงั้นขอลาพวกนายไว้แค่นี้นะบายเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเนาะ บ๊ายบาย ร้านที่เคยเจริญรุ่งเรืองมา